นะ ไป
นี้เราใช้ตรวจคุณภาพน้ำเนี่ยแบ่งเป็นสามด้านคือจะมีด้านเคมีด้านกายภาพและด้านชีวะตรงนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะ
อ่ะเอา มาพี่ รู้ว่า แล้วแล้วตรวจอย่างเงี้ยใช้ เอ่อกว่าจะได้ผลเนี่ยนานไหม
เป็นทางลักษณะทางเคมีจะตรวจลึกลงไปอีกทางลึกลงไปตรวจทางด้านกายภาพอีกครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ครับแล้วก็ด้านหลังจะเป็น
แล้วอื่นๆล่ะ
วิเคราะห์หาค่าความเป็นด่างครับ
เออ
ครับแล้วก็ต่อไปจะเป็น
ค่าคลอไรด์
หาค่าคลอไรด์ที่ละลายอยู่ในน้ำครับ
อืม กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่เหรอ
อันนี้เฉพาะที่เป็นชุดการไตเตรต
อันนี้จะเป็นเป็นตัวย่อย ให้ความร้อนในในหลุมเนี่ยครับ มันจะเป็นหลุมให้ความร้อน แล้วก็ตัวต่อไปเพราะว่าความขุ่นบางทีมันจะมีผลต่อการวัดด้วยครับ เราจำเป็นต้องเหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยง ตัวอย่างออกแล้วก็นำสารละลายส่วนใสครับไปวิเคราะห์ต่อไปเพราะ เครื่องปั่นเหวี่ยงเนี่ยจะ
ห้าวันแต่ว่าถ้าหนึ่งพารามิเตอร์เช่นที่ทำการไตเตรตอาจจะใช้แค่เวลาวันเดียวก็เสร็จแล้วค่ะแต่ว่าต้องรอพารามิเตอร์อื่นๆด้วย
โอ้ แล้วงานจะค้างไหมในเมื่อเขาเอามาเอามาตรวจเนี่ยแล้วแล้วแล้วผลสิบห้าวันกว่าจะเอามาอีกรอบนึง
ใช่ค่ะเพราะว่าในช่วงแรกๆเราจะสามารถรู้ผล
เออเออ
ได้แล้วก็จะ
ถ้ามันผิดปกติก็ให้สาขาเข้าไปดำเนินการนะรู้รู้บอกก่อนเลยนะ
ใช่ค่ะต้องรีบค่ะ
เออทั้งระบบนะฮะ
มี มีคลอรีนเข้ามาเหลือหรือเปล่า
เราไปสุ่มตรวจทั้งระบบ
ถ้ามีคลอรีนเหลือเราแสดงว่าเราต้อง ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เล็กนะความลึกไม่เกินสี่สิบเมตรอ่ะเอาขึ้นมาน้ำใส แต่พอหุงข้าวแล้วข้าวบูดเร็ว เออ
ที่สูบน้ำนะครับคราวนี้ท่านนายอำเภอเนี่ยเขาก็เลยให้ให้เราเนี่ยพอเรามีแลบแล้วเนี่ยครับเขาจะขอความร่วมมือกับเราครับ
โอเค
แล้วตอนนั้นมันมีปัญหาเรื่องน้ำดื่มโรงเรียน
อืม
คือน้ำดื่มที่สูบมาแล้ว
ถ้าน้ำไม่ผ่านเกณฑ์ก็ก็จะต้องปิดบ่อไปอะครับแล้วก็ไปหาแหล่งน้ำใหม่อะครับ
โอ้ โอ้
ครับ
แต่ดูแล้วบ้านเราบ้านเราแหล่งน้ำดื่มอย่างเงี้ยไม่น่าจะมีปัญหามากนะ
ครับ
เชียงใหม่จะมีเครื่อง ไอ ซี ดี เอ็ม เอส ซึ่งสามารถวิเคราะห์ วิเคราะห์เป็นเป็นโลโลหะหนักออกมาได้เป็นเป็นแต่แต่ละชนิดเลย
แต่แต่ถ้าน้ำแหล่งน้ำอย่างเงี้ยผ่านผ่านทางนี้ผ่านทางผอเลย
ของแลบเราอ่ะการประปาเราจะมุ่งสู่
อืม อืมอืมอืม เออครับครับครับ
เอ่อ
สองคือสร้างสร้างความเชื่อมั่นให้กับเขาเอ่อเราอาจจะมีช่วงเทศกาลเอ่อเทิดพระเกียรตินะลดราคาค่าตรวจ อะไรอย่างเงี้ยเพื่อเป็นการจูงใจอ่ะ